นิทานลูกส้มขอนำเสนอเรื่อง อกตัญญู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวสองผัวเมียอยู่กินกันมานานนับสิบปี โดยฝ่ายสามีของหญิงสาวเป็นคนที่ติดน้ำเมาอย่างหนัก วันไหนไม่ได้กินก็ไม่มีแรงทำงาน ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ลูกชายของเขานั้นตอนนี้อายุได้สิบห้าปีแล้ว ครอบครัวของพวกเขาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง ผู้เป็นสามีได้รับจ้างดำนา แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้ ชายผู้นี้ไม่ได้ดื่มน้ำเมา จึงเกิดหน้ามืดตาลาย ล้มฟุบลงไปในทุ่งนา ที่มีน้ำอยู่เทียมตาตุ่ม ทำให้เขาขาดอากาศหายใจ และสิ้นใจตายในที่สุด ในเวลาต่อมา ลูกกับเมียของเขานั้น ร้องห่มร้องไห้ เมื่อขาดเสาหลักของบ้าน แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าสามีของนางสายพินจะขี้เมา แต่ทว่าชายหนุ่มก็ได้แอบทำประกันชีวิตกับทางผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ ซึ่งเป็นประกันชีวิตของหมู่บ้าน สายพินเอ้ย ข้าเสียใจด้วยนะ ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยวข้าจะจัดการให้ ฝากไว้กับพ่อผู้ใหญ่ก่อนเถอะจ้า ฉันจะเอาไว้เป็นทุนให้ลูกชายของฉัน เมื่อวันเวลาผ่านไป ลูกชายของสายพินก็อายุยี่สิบปีเต็ม เจ้าเอก เจ้าเอกเอ้ย มาช่วยแม่ตักน้ำใส่ตุ่มหน่อยสิลูก ตั้งแต่ที่ลูกชายของนางสายพินคบหาดูใจกับหญิงสาวคนหนึ่ง ชายหนุ่มก็มีนิสัยเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยช่วยเบาแรง เบาภาระผู้เป็นมารดา แต่ทว่าในตอนนี้นั้น กลับกลายเป็นภาระของมารดามากเสียกว่าเดิม นายเอกนอกจากจะไม่ช่วยทำงานแล้ว ยังเอาแต่เที่ยวเตร และแบมือขอเงินแม่แทบจะทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้เป็นลูกชายได้พาหญิงสาวเข้าบ้าน ลูกพาเข้ามาอย่างนี้ พ่อกับแม่ของเขา เขาจะรู้แล้วไม่เอาเรื่องเราหรอกเหรอลูก นางสายพินพูดไม่ทันขาดคำ ครอบครัวของฝ่ายหญิงก็บุกมาที่บ้าน ผู้เป็นพ่อของหญิงสาวได้ต่อว่าสายพินและลูกชาย เสียหายกันใหญ่ ลูกของเอ็งพาลูกสาวข้าหนี ข้าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ไปโรงพักกับข้าเดี๋ยวนี้ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันจะได้ไหมจ๊ะ ไหนๆเด็กมันก็รักกัน ค่อยๆพูดอย่างนั้นหรือ แล้วเอ็งมีปัญญาจ่ายค่าสินสอด ให้กับลูกของข้าหรือเปล่าล่ะ ถ้าเอ็งไม่มีก็ไปโรงพักกับข้า ไปทั้งแม่ทั้งลูกมันนี่ละ ด้วยความที่รักลูกชาย นางสายพินจึงได้เจรจาค่าสินสอด แสนหนึ่งเลยเหรอจ๊ะ ทำไม ข้าเลี้ยงลูกข้ามา หมดเยอะกว่านี้หลายเท่า ตกลงจะจ่ายหรือไม่จ่าย สายพินไม่อยากมีปัญหา จึงรับปากว่าจะหาเงินค่าสินสอดมาให้ ก็ได้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเวลาสักสามวันนะจ๊ะ สามวันจริงๆนะ ถ้าช้ากว่านี้เตรียมตัวไปนอนในห้องครั้งได้เลย นางสายพินรับปากว่าจะรีบหามาให้ทันในสามวันอย่างแน่นอน หลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างก็เคลียร์กันลงตัว นางสายพินได้ไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อเบิกเงินค่าประกันของสามี เอ็งจะเอาไปหมดเลยหรือเปล่า เอาแค่แสนเดียวจ้ะผู้ใหญ่ นางสายพินหวังไว้ว่าเงินก้อนนี้จะเก็บไว้บวชลูกชาย จึงได้เบิกส่วนหนึ่งเพื่อมาเคลียร์ค่าสินสอดทองมั่น เมื่อได้เงินมาแล้วก็นำเงินทั้งหมด ไปให้แก่ครอบครัวของลูกสะใภ้ แม่ ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวฉันไปกับเมียฉัน จะเอาไปให้พ่อเอง เอาเหรอลูก ไม่ต้องจัดพิธีผูกแขนหรอกหรือ จะจัดให้เปลืองทำไมล่ะแม่ เงินสินสอดเอาไปให้ก็จบแล้ว แม้จะแปลกใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรให้มากความ นางสายพินจึงยื่นซองให้กับลูกชาย ไหนพี่เอามาดูซิได้ครบหรือเปล่า นายเอกกับเมียนำเงินออกมานับดู แสนหนึ่งจริงๆด้วย นี่แม่เอาเงินมามากมายเอามาจากไหนเนี่ย นั่นน่ะสิ เงินแสนที่ได้มา นายเอกกับเมียไม่ได้นำไปให้พ่อ กับแม่ของฝ่ายหญิงตามที่ตกลงกันเอาไว้ พี่นี่มันจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แม่ของนายเอกไม่เห็นเอาเงินมาตามที่ตกลงกันไว้เลย หรือนางจะเบี้ยว สงสัยอยากจะลองดีกับข้า พ่อตากับแม่ยายของนายเอกโกรธมาก จึงได้พาตำรวจไปที่บ้านของนางสายพิน ก็ฉันให้ลูกชายฉันกับเมียเอาไปให้แล้วนี่นา เอามาให้อย่างนั้นเหรอ ถ้าเอามาฉันก็ต้องได้รับแล้วนะสิ พ่อตาแม่ยายของนายเอกได้ให้ตำรวจจับนางสายพินในข้อหาหลอกลวง ในขณะที่ลูกชายของสายพินกับลูกสะใภ้ก็ได้หายหน้าหายตาไปตั้งแต่ได้เงินก้อนนั้น นาทีนี้นายเอกยังไม่รู้ตัวเลยว่า แม่ของตนเองได้นอนกินข้าวแดงอยู่ในห้องขัง แม่มีอะไรกินบ้างวันนี้ ฉันกับเมียหิวจะแย่อยู่แล้ว นี่แม่ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่า ฮะ แม่อยู่ไหนเนี่ย นายเอกส่งเสียงเรียกแม่ของตน ดังไปจนถึงสามบ้านแปดบ้าน แม่เองไม่อยู่หรอกไอ้เอก แม่ไม่อยู่อย่างนั้นหรือ แล้วป้ารู้หรือเปล่าว่าแม่ไปไหน จะไปไหนซะอีกล่ะ แม่แกนอนอยู่ในห้องขังโน้น นายเอกได้ยินเช่นนั้น ก็รีบดิ่งตรงไปที่สถานีตำรวจ เอกมาแล้วเหรอลูก นี่ลูกมาประกันตัวแม่ใช่ไหม ประกงประกันอะไรล่ะแม่ ฉันไม่มีเงินสักบาท อ้าว แล้วเงินที่แม่ให้ไปตั้งแสนหนึ่ง ที่เองเอาไปกับเมียล่ะ มันไปไหนหมด นายเอกอ้ำอึ้งตอบไม่ตรงคำถาม เขาไม่กล้าบอกแม่ไปตามตรง ว่าเอาไปเล่นการพนัน แม่ก็ทนทนนอนไปก่อนแล้วกัน ไม่กี่วันก็คงได้ออกแล้วละมั้ง วินาทีนี้นางสายพินได้แต่คิดในใจว่า ขออย่าให้ลูกชายของตนมีบาปติดตัวเลย ผู้เป็นแม่ได้ยกอโหสิกรรมให้แก่ลูก ว่าแต่แม่พอมีเงินติดตัวบ้างไหมล่ะ ฉันจะเอาไปซื้อข้าวกินน่ะ สายพินได้แต่บอกกับลูกชายไปว่า ให้เข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน เพราะเงินที่เหลือได้ฝากเก็บไว้ที่ผู้ใหญ่ สองผัวเมียได้ยินเช่นนั้น จึงรู้สึกดีใจและใจชื้นขึ้นมาทันที ทั้งคู่รีบดิ่งตรงไปที่บ้านของผู้ใหญ่ โชคดีที่ผู้ใหญ่รู้ทัน ชายวัยกลางคนจึงไม่ได้ให้เงินไปทั้งหมด แค่นี้เองเหรอจ๊ะพ่อผู้ใหญ่ ก็เออสิวะ รอบที่แล้วแม่เองมาเปิดไปก้อนใหญ่แล้วนี่วะจำไม่ได้หรือไง แค่นี้ก็แค่นี้ ยังพอได้กิน ยังพอได้ทุนอยู่บ้าง สองผัวเมียรีบคว้าเงิน แล้วออกจากบ้านผู้ใหญ่ทันที เฮ้ย สงสารนางสายพินจริงๆ ไม่รู้ชาติที่แล้วทำเวรทำกรรมอะไรไว้นะ หลังจากที่สองผัวเมียออกไปจากบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านจึงรีบนำเงินที่เหลือไปประกันตัวสายพิน และส่งมอบเงินทั้งหมดให้แก่นาง ข้าก็ช่วยเอ็งได้เท่านี้แหละนะสายพินเอ้ย ขอบใจท่านผู้ใหญ่มากนะจ๊ะ โชคดีที่ลูกชายของนางสายพินยังไม่รู้ว่านางสายพินยังเหลือเงินเก็บอีก ถ้าไม่เช่นนั้น เขาคงจะผลาญจนหมดแน่นอน หลายวันผ่านไป ในขณะที่สายพินออกไปรับจ้างทำนา ลูกชายและเมียของเขาได้มารื้อค้นเอาโฉนดที่ดิน แต่ก็ไม่พบ ในขณะที่เมียของฝ่ายชายก็ตาไวเหลือบมองไปเห็น กล่องสีน้ำตาลใบเล็ก ก่อนที่นางจะหยิบออกมาเปิดดู ก็พบว่ามันเป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท พี่ดูนี่สิ สองผัวเมียตาลุกวาว แม้ไม่เจอโฉนด แต่ก็ยังโชคดีที่เจอทอง คงนำทองไปขายได้หลายบาท ทั้งสองรีบลงจากบ้าน จนพบค่ำนางสายพินกลับมา ก็พบเห็นข้าวของในบ้านกระจัดกระจาย ทีแรกนางสายพินก็เข้าใจว่า มีขโมยมารื้อค้นบ้านของเธอ ก่อนที่เพื่อนบ้านจะเล่าให้ฟัง จึงได้รู้ว่าเป็นฝีมือลูกชายและลูกสะใภ้ นางสายพินน้ำตาตกใน เมื่อรู้ว่าสร้อยคอทองคำได้หายไป ตนอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ เอาไว้ให้ลูกชายในวันที่เขาจะต้องบวช ตอนนี้หญิงวัยกลางคน คงไม่มีวาสนาจะได้เกาะชายผ้าเหลืองอีกแล้ว น้ำตาของมารดาหยดลงสู่พื้นดิน ในใจได้แต่ภาวนาขออย่าให้ลูกมีบาปติดตัว จังหวะนั้นเอง กรอบรูปครอบครัวของนางสายพินก็ได้หล่นลงมาตกแตก ยิ่งทำให้สายพินรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี เฮ้ยไอ้เอก ลูกพี่ให้มาทวงเงินที่เหลือเว้ย ฉันขอเวลาอีกสามวันจะได้ไหมจ๊ะ ฉันจะรีบหามาให้ ชายฉกรรจ์ที่มาทวงหนี้ได้ข่มขู่ว่าถ้าหากไม่นำเงินที่เหลือมาให้ นายเอกจะต้องถูกลงโทษ อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะ ฉันกลัวแล้ว จังหวะที่นายเอกกำลังถูกทำร้าย เขาได้เรียกให้เมียมาช่วย แต่เมื่อมองไปก็เห็นเมียสุดที่รัก ได้วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า วินาทีนี้นายเอกคิดว่าเขาคงไม่รอดแน่นอน ก่อนที่จะได้ยินเสียงอันคุ้นเคย อย่าทำอะไรลูกของฉันนะ แม่ สายพินมาได้ทันเวลา หญิงสาวได้ถามชายฉกรรจ์ไปว่าลูกชายเขาติดหนี้อยู่เท่าไหร่ ก่อนที่สายพินจะชดใช้ให้ทั้งหมด โชคดีของเองนะเนี่ย ที่แม่ดีๆแบบนี้ ถ้าเป็นข้าแล้วล่ะก็ เร็วๆแบบเอง พ่อกับแม่คงตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว เมื่อได้เงินสมใจ ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ก็ได้ขับรถออกไป แม่ ฉันขอโทษ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ จะพลิกจากความคิดของลูกชายของนางสายพิน ตอนนี้ชายหนุ่มรู้แล้วว่า ไม่มีใครรักและหวังดีต่อเขา เท่ากับมารดาคนนี้อีกแล้ว ชายหนุ่มสำนึกผิด กราบเท้าขอขมาแม่ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่เล่นการพนันพวกนี้อีกแล้วจ้ะ ฉันจะกลับมาเป็นไอ้เอกคนเดิมของแม่นะจ๊ะ นางสายพินกอดลูกร่ำไห้ คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้ยินคำคำนี้จากปากลูก ไม่เป็นไรนะลูก แม่ไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดลูกเลย ลูกทำผิดพลาดไป เราก็ให้อภัยกัน แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่นะลูกนะ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นายเอกก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ ชายหนุ่มไม่ให้แม่ออกไปทำงานเหมือนตอนแรก ให้แม่ช่วยเถอะนะลูก ไม่ต้องหรอกจ้ะแม่ แม่คอยทำกับข้าวกับปลา ไว้รอให้ฉันกลับมาก็พอแล้ว หลังจากที่นายเอกออกไปทำงาน เขาก็ได้เดินสวนกับอดีตเมียรัก แต่หญิงสาวทำเมินใส่ เหมือนคนไม่รู้จักกันมาก่อน ชายหนุ่มจึงได้แต่ส่ายหัว และก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป จนถึงอาทิตย์หนึ่งผ่านไป นายเอกก็ได้ยินข่าวคราวของอดีตภรรยา ว่านางถูกสามีใหม่ทำร้าย นอกจากนั้นสามีของนาง ยังติดน้ำเมางอมแงม ขู่เมียให้หาเงินมาใช้เป็นประจำ ถ้าหากไม่ได้สมใจก็ทำร้าย ชายหนุ่มอโหสิกรรมให้ทั้งหมดกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนที่เขาจะลาบวช เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา นางสายพินก็ดีใจมาก ถ้าหากสามียังอยู่ ก็คงจะมีความสุขด้วยเช่นกัน ในที่สุดก็ได้กอดชายผ้าเหลืองของลูกถึงวินาทีนี้แล้ว ถ้าหากตายก็คงจะตายตาหลับ แม่ครับ แม่ไม่ต้องจัดงานใหญ่โตหรอก มีแค่ผมกับแม่ก็พอแล้ว แม่จะได้เก็บเงินไว้ในยามชรา เอาอย่างนั้นเหรอลูก ครับ แม่ นายเอกได้บวชอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นไม่นาน อดีตเมียรักก็ได้ไปหาที่บ้าน แต่ก็หาไม่เจออดีตสามี เห็นเพียงนางสายพินที่กำลังรดน้ำแปลงผักที่อยู่หลังบ้าน ไปบวชอย่างนั้นหรือจ๊ะ ใช่แล้ว เอ็งอย่าไปกวนเขาเลยนะ มันจะเป็นบาป ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมากวนหรอกจ้ะ ฉันตั้งใจจะมาขอโทษพี่เอก แล้วก็น้าสายพินด้วย ยกโทษอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะจ๊ะ อดีตลูกสะใภ้สำนึกได้ในสิ่งที่ตนเคยกระทำไม่ดี มันทำให้เธอมีชีวิตที่ตกต่ำ เธอจึงตัดสินใจมาขอขมา ถึงจะไม่ลบล้างในสิ่งที่เคยทำ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เธอสบายใจไม่ติดค้างอะไร เป็นโรคร้ายอย่างนั้นหรือ ใช่จ้ะน้าสายพิน หมอบอกว่าฉันจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว ฉันก็เลยมาขออโหสิกรรมกับน้าสายพินก่อน หลังจากที่อดีตลูกสะใภ้ได้มาขออโหสิกรรม ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้เสียชีวิต ครั้นเมื่อตายไป นางก็กลายเป็นเปรต และมีเพียงนายเอกที่เห็น เปรตตัวนี้มายืนร้องขอส่วนบุญ ฉันก็จะหมั่นแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เธอนะ แล้วเธอในระหว่างที่อยู่ในร่างเปรตนี้ ก็หมั่นคิดดี พูดดี บำเพ็ญบุญให้มากๆ และชดใช้กรรมในภพนี้ให้หมดเสีย บุญใดที่ข้าได้กระทำ ขอมอบให้แก่เจ้าด้วยนะ เปรตอดีตภรรยาของพระเอกนั้น ตอนนี้ก็ได้รับรู้แล้วก็ยกมือท่วมหัวรับพรจากพระที่ได้อุทิศให้แก่ตน หลังจากนั้นเธอก็อยู่ในร่างเปรตร้องโหยหวนทุกค่ำคืน แล้วก็ได้รับรู้แล้วว่าชีวิตตนตอนที่เคยยังมีชีวิตอยู่ดีๆ เหตุใดตนจึงคิดทำชั่ว ไม่คิดทำดีกับพ่อแม่และคนอื่นๆ เธอนั้นเพิ่งจะสำนึกได้ตอนนี้ มันก็อาจสายไปเสียแล้ว ส่วนพระเอกนั้น ก็อยู่ในธรรมใต้ชายผ้าเหลืองอย่างสงบสุข ยามที่มีชีวิตอยู่นั้น เราควรจะใช้ชีวิตอยู่ในสติ และคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไป บางครั้งกว่าเราจะคิดได้ มันก็อาจจะสายไปเสียแล้ว กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ